ก็เป็นผลดีนะครับพอดีช่วงเนี้ยบริษัทจัดงานเลี้ยงอะครับ เอ่อของที่เราซื้อไปเนี่ยก็สามารถ นำไปลดหย่อนเกี่ยวกับเรื่องภาษีได้กระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้จ่ายครับก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของเราอะครับดีขึ้นด้วยครับ
ก็มาซื้อของใช้มีขนมมีพวก ทุกอย่างเลยค่ะก็ดีค่ะถ้ามีอย่างนี้ก็ดีค่ะถ้ารัฐบาลเขาจะช่วยอย่างนี้ก็ดีนะคะ
รู้สึกดีนิดนึงก็คือว่าเราสามารถนำการใช้จ่ายในวันนี้สามารถไปลดหย่อนภาษี บุคคลธรรมดาได้ เพิ่มมากจาก มาตรการ ก่อนๆที่เกิดขึ้นมาค่ะจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีพอมีมาตรการนี้ขึ้นมาเราก็คิดว่าซื้อไปคราวนี้เราก็สามารถที่จะแบบนำผลประโยชน์จากมาตรการนี้มาใช้ได้ค่ะ
นี่คือเสียงของประชาชนที่ออกมาซื้อสินค้าและบริการในช่วงวันหยุด หลังจากภาครัฐได้มีมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินได้เท่าที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้าหรือบริการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม เจ็ด วัน จากผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อสนับสนุนการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน และเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล ส่งผลให้บรรยากาศการซื้อสินค้าและบริการของประชาชนในช่วงวันหยุดนี้เป็นไปอย่างคึกคัก ทั้งในส่วนของร้านค้า ห้างสรรพสินค้า ซึ่งได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ รวมทั้งจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเพิ่มเติม ทำให้ประชาชนทยอยออกมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก โดยประชาชนที่ออกมาซื้อสินค้าและบริการมองว่ามาตรการนี้นับเป็นอีกหนึ่งมาตรการของรัฐที่ช่วยเหลือประชาชนในด้านการลดหย่อนภาษี ทำให้ประชาชนตัดสินใจซื้อสินค้าได้เร็วขึ้น และช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภายในประเทศ ส่งผลให้เศรษฐกิจภายในประเทศมีการหมุนเวียนที่ดีขึ้น ทั้งนี้ยังต้องการให้ภาครัฐมีมาตรการลดหย่อนภาษีเช่นนี้อีกในโอกาสต่อไป สำหรับประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์จากมาตรการนี้ต้องนำใบเสร็จแบบเต็มรูปแบบมาลดหย่อนภาษีในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่การลดหย่อนภาษีจะไม่รวมถึงการซื้อสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ น้ำมัน และก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ อีกทั้งสินค้าหรือบริการนั้นต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละเจ็ด มาตรการนี้แม้จะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ แต่มีผลทางอ้อม ทำให้รายได้จากภาษีมูลค่าเพิ่ม กลับเข้ามาชดเชย รวมทั้งมาตรการนี้ยังเป็นมาตรการที่ช่วยให้ประชาชนมีความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จึงถือว่ามีความคุ้มค่า โดยบุคคลที่จะได้สิทธิตามมาตรการของภาครัฐในครั้งนี้ คือบุคคลธรรมดาที่มีภาระภาษีตั้งแต่ร้อยละห้าถึงร้อยละสามสิบห้า โดยไม่รวมถึงคณะบุคคล มาตรการนี้ไม่ได้คืนภาษีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่การคืนภาษีนั้นจะคืนตามฐานภาษี สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า และเพื่อความสะดวกที่สุด สามารถยื่นแบบชำระภาษีรายได้บุคคลธรรมดาได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร และหากประชาชนยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรการนี้ สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่สายด่วนกรมสรรพากร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง